วิธีคิดค่าล่วงเวลาหรือค่า OT คลิปนี้จะอธิบายวิธีคำนวณอย่างละเอียด พร้อมแจกไฟล์ Excel เอาไปใช้งานได้เลย
ตามกฎหมายแรงงาน เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดในเว็บไซต์ของกระทรวงแรงงาน หรือกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานได้นะ แต่ในเว็บไซต์เขาจะบรรยายเป็นข้อความที่อ่านยากหน่อย
เราสรุปให้เข้าใจได้ง่ายๆตามนี้ ถ้าทำ OT ในวันทำงานปกติ จะได้ค่า OT ไม่น้อยกว่า 1.5 เท่าของค่าจ้างต่อชั่วโมงทำงานปกติ ทั้งรายวันและรายเดือน ว่าแต่มีใครได้เกินไหม บอกได้นะ
ถ้าทำงานในวันหยุดเวลาปกติจะได้ค่าทำงานสำหรับรายเดือนเพิ่มอีก1เท่า และรายวันไม่น้อยกว่า2เท่า
แต่ถ้าทำ OT ในวันหยุดจะได้ค่า OT 3 เท่า
สำหรับวันหยุดประเพณีจะได้รับเงินอยู่แล้วถึงแม้จะไม่ได้ไปทำงาน แต่ถ้าต้องไปทำงานเนี่ยก็จะได้เพิ่มอีก1เท่าทั้งรายวันและรายเดือน
เพื่อนๆอย่าเพิ่งงงนะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกัน
ตัวอย่างพนักงานรายเดือนที่มีวันทำงานปกติคือจันทร์ถึงศุกร์ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น ถ้าเขาทำงานหลัง 5 โมงเย็นในวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเขาจะได้ค่า OT 1.5 เท่า ในตัวอย่างเนี้ยเราจะแทนด้วยสีเหลือง คือเขาทำ OT จันทร์ถึงศุกร์เกือบทุกวัน วันละ 2 ชั่วโมง มีในวันที่ 30 เนี่ยทำ OT 2 ชั่วโมง 40 นาที ถ้าเกิดไปทำงานในวันเสาร์อาทิตย์ หรือวันหยุดประเพณี ตั้งแต่ 8 โมงถึง 5 โมงเย็น เขาจะได้ค่าแรงเพิ่มอีก 1 เท่า ในตัวอย่างเนี้ยเราจะแทนด้วยสีม่วง คือในวันที่ 6 ที่เป็นวันมาฆบูชา และในวันเสาร์ที่ 11 ถ้าเขาทำงานหลัง 5 โมงเย็นในวันหยุดจะได้ค่า OT 3 เท่า ในตัวอย่างเนี้ยเราจะแทนด้วยสีแดง
อันเนี้ยเป็นตัวอย่างวันทำงานปกติ จันทร์ถึงศุกร์ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะ แต่หากวันเวลาทำงานปกติของเพื่อนๆน่ะต่างจากที่เรายกตัวอย่างไป ก็ให้เริ่มคิดค่าล่วงเวลาจากเวลาปกตินะ อย่าไปยึดว่าต้องนับค่า OT ที่หลัง 5 โมงเย็น เช่น ถ้าเริ่มงาน 9 โมงถึง 6 โมงเย็นเนี่ย ก็ต้องนับค่า OT หลัง 6 โมงเย็นนะ
จากตัวอย่างเมื่อกี้ ถ้าคนเนี้ยเขาเงินเดือน 20,200 หน้าตา slip เงินเดือนก็จะประมาณนี้ คือมีค่า OT 1 เท่าเนี่ย 14 ชั่วโมง 35 นาที OT 1.5 เท่า 40 ชั่วโมง 40 นาที และ OT 3 เท่าเนี่ย 1 ชั่วโมง 30 นาที เมื่อรวมค่าล่วงเวลาออกมาแล้วเนี่ยจะได้ทั้งหมดเท่ากับ 6,740 บาท 35 สตางค์ เดี๋ยวเรามาดูวิธีคิดกัน เงินเดือน 20,200 จะเท่ากับวันละกี่บาท ก็คือเอาเงินเดือนหารด้วย 30 ก็จะออกมาเท่ากับ 673.33 ถ้าคิดเป็นชั่วโมง 1 วันเนี่ยทำงาน 8 ชั่วโมงใช่ไหม ก็ต้องเอาค่าแรงต่อวันเนี่ยไปหาร 8 อีกทีหนึ่ง ก็จะเท่ากับชั่วโมงละ 84.167 บาท เพราะฉะนั้นค่าล่วงเวลา 1 เท่าเนี่ยก็จะเท่ากับ 84.167 บาทต่อชั่วโมง เขาทำงานทั้งหมด 14 ชั่วโมง 35 นาที ก่อนอื่นเราต้องแปลง 35 นาทีเนี่ยให้เป็นชั่วโมงก่อน โดยเอา 35 ไปหาร 60 ก็จะเท่ากับ 0.58 ชั่วโมง รวมแล้วเท่ากับ 14 ชั่วโมง 35 นาทีเนี่ยคิดเป็น 14.5833 ชั่วโมง แล้วก็เอาไปคูณกับ 84.167 ก็จะได้ค่า OT 1 เท่าออกมาทั้งหมดเท่ากับ 2,227.43 บาท คราวนี้มาดูที่ค่าล่วงเวลา 1.5 เท่า เราก็เอาค่าแรงต่อชั่วโมง ไปคูณกับ 1.5 ก็จะได้เท่ากับ 126.25 บาทต่อชั่วโมง เมื่อแปลงหน่วยเป็นชั่วโมงแล้วรวมแล้วก็จะได้เท่ากับ 40.6667 ชั่วโมง จากนั้นก็เอาไปคูณกับ 126.25 ก็จะได้ค่าล่วงเวลา 1.5 เท่าทั้งหมดเท่ากับ 5,134.17 บาท มาดูที่ค่าล่วงเวลา 3 เท่า แล้วก็เอาค่าแรงต่อชั่วโมง 84.167 เนี่ยไปคูณ 3 ก็จะได้เท่ากับ 252.50 บาทต่อชั่วโมง ทำงาน 1 ชั่วโมง 30 นาที รวมแล้วก็จะได้เท่ากับ 1.5 ชั่วโมง เอาไปคูณ 252.5 ก็จะได้ค่าล่วงเวลา 3 เท่า เท่ากับ 378.75 บาท แล้วเมื่อเอาทั้งหมดมารวมกัน ก็จะได้ค่า OT ทั้งหมด 6,740 บาท 35 สตางค์
แต่วิธีที่ง่ายกว่านั้นก็คือไปใส่ตัวเลขใน Excel ซึ่งเราผูกสูตรไว้แล้ว ถ้าเพื่อนๆเอาไปใช้ก็สามารถโหลดได้เลย เดี๋ยวเราทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง วิธีใช้ก็ให้เลือกชีทที่มีชื่อว่า OT รายเดือนก่อน แล้วก็กรอกในตัวเลขช่องสีชมพู คือเงินเดือน และชั่วโมงการทำ OT ในแต่ละวัน ตามค่าแรง 1 เท่า 1.5 เท่า หรือ 3 เท่า ช่องซ้ายเนี่ยกรอกจำนวนชั่วโมง ส่วนช่องขวาเนี่ยกรอกจำนวนนาที อย่างวันที่ 6 เนี่ยทำงาน 8 ชั่วโมง ค่าแรง 1 เท่า ก็กรอกช่องคูณ 1 และค่าแรง 3 เท่า อีก 1 ชั่วโมง 30 นาที ก็กรอกช่องคูณ 3 เป็นต้น
สำหรับเพื่อนๆที่ได้ค่าแรงเป็นแบบรายวัน ในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ปกติเนี่ยจะไม่ได้รับค่าแรง แต่ถ้าต้องไปทำงานตั้งแต่ 8 โมงถึง 5 โมงเย็นเนี่ยจะได้ค่าแรง 2 เท่า กรณีเป็นวันหยุดประเพณี ปกติพนักงานรายวันจะได้ค่าแรง 1 เท่าอยู่แล้ว แต่ถ้าต้องไปทำงานก็จะได้เพิ่มอีก 1 เท่า รวมเป็น 2 เท่าเหมือนกัน แต่หากทำงานในวันหยุดหลัง 5 โมงเย็นก็จะได้ค่า OT 3 เท่า
ส่วนการบันทึกตัวเลขลงตาราง Excel สำหรับเพื่อนๆที่ได้รับค่าแรงรายวัน ก่อนอื่นเนี่ยให้เลือกชีทที่มีชื่อว่า OT รายวันก่อน การลงข้อมูลจะคล้ายๆกับรายเดือน เพียงแต่ค่าแรงเนี่ยก็ให้ใส่เป็นรายวันว่าได้วันละเท่าไหร่ และวันหยุดประเพณีที่เราไปทำงานเนี่ยก็จะได้ค่าแรงเพิ่มอีก1เท่า อย่างในตัวอย่างเนี้ยวันมาฆบูชาเราไปทำงาน ก็ลงในตารางช่องค่าแรง1เท่าจำนวน8ชั่วโมงเป็นต้น อธิบายละเอียดไปจนเพื่อนๆงงไหมเนี่ย ถ้างงตรงไหน ลองย้อนกลับไปฟังใหม่อีกทีนะ แต่ถ้ายังไม่เข้าใจตรงไหน คอมเมนต์บอกกันได้นะ ถ้าชอบคลิปนี้
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ